สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ออนจะมาทำวิดีโอร่วมกับทาง strawberrynet อีกรอบนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นวิดีโออันเก่าไปแล้วที่เป็นการแต่งหน้าในโทนผิวสีแทน แล้วก็เป็น cat eyes นั่นเอง แต่วันนี้จะไม่ได้มาทำวิดีโอ how to แต่จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ hair care อย่างหนึ่งที่ออนใช้ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผมค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยก็คือของ Bed Head นะคะ ก็ เป็นแพคเกจจิ้งเนี่ยจะค่อนข้างน่ารักมากๆเลย เพราะว่า ยี่ห้อนี้เนี่ยคือเขาจะเน้นแพคเกจจิ้งที่ดูสีสันสะดุดตาขึ้นมา แล้วก็ดูแปลกกว่ายี่ห้ออื่นๆ ส่วนตัวนี้ที่ออนได้ลองใช้แล้วก็สั่งจากทาง strawberrynet เนี่ยก็จะเป็น Bed Head Ego Boost นะคะ เป็นตัว Split End Mender Leave In Conditioner นั่นเองขนาด สองร้อย มิล เป็น Leave In Conditioner ที่เราใส่บำรุงผมโดยเฉพาะตรงปลายผมเนี่ยที่มันเสียเนี่ยก็ ใส่ได้แล้วก็ทิ้งไว้จะใส่ส่วนมากจะใส่ตอนผมหมาดนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เหนียวเกินไป แล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็ใช้มือถูอย่างนี้ คือเหมือนนวดเบาๆให้ตัวเนื้อ conditioner เนี่ยมัน เข้าไปบำรุงส่วนผมเรามากที่สุด ส่วนสาเหตุที่เลือกใช้ Bed Head ตัวนี้เพราะว่าออนใช้ Bed Head ตัวอื่นอยู่แล้ว เป็น แบรนด์สำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่ชอบเป็นส่วนตัวเป็นพิเศษ เนื่องจากกลิ่นแพคเกจจิ้งน่ารัก แล้วก็อะไรที่มันดูแตกต่างจากอันอื่น แล้วพอคราวนี้ได้ลองเลือกใช้ดูก็ลองคิดว่าปลายผมคนเราเนี่ยมันจะมีปัญหาเสียแห้งแตก ผมแตกปลายขาดร่วงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผมคนเราเนี่ยจากข้างบนสุดกว่าจะผ่านมาถึงตรงปลายเนี่ยไม่ว่าจะการดัดการย้อมการทำอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นมันค่อนข้างหนักกว่าส่วนอื่นๆ เพราะว่าเป็นส่วนที่เราทำมาเยอะที่สุด ดังนั้นการบำรุงผมตรงปลายเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ออนก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวล็อกแบบนี้ อย่างนี้เลย แล้วก็พอเราจะล็อกเราก็บิดมา พอจะเปิดก็บิดไปอีกด้าน แล้วก็กดออกมาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นน้ำเจลใสๆแบบนี้นะคะ กลิ่นจะหอมมาก คือ Bed Head เนี่ยจะเน้นกลิ่นอะไรที่ดูหอมๆ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ แล้วเราก็จะเน้นตรงปลายผม จริงๆต้องทำตอนผมมา แต่พอดีวันนี้ ผมแห้งแล้ว แต่ก็จะทำให้ดูกัน ก็เน้นตรงปลายผม คือเหมือนเอามือสางๆๆๆไปตามปลายผมอย่างนี้ แล้วก็เน้นตรงปลายก่อนที่จะเอามือเนี่ยค่อยๆนวด จริงๆใช้เวลาไม่มากในการบำรุงผมในทุกๆเช้านั่นเอง คืออยากให้ทุกคนใส่ใจกับการบำรุงผมมากขึ้น นอกจากการดูแลหน้าการดูแลตัวแล้วก็ผมเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน แล้วเราก็ค่อยๆนวดเข้าไป สักพักเราก็ทิ้งไว้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้างออก ผมก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยว ขอพูดเรื่องของเว็บ strawberrynet อีกรอบแล้วกันค่ะเผื่อใครที่สนใจจะสั่งเครื่องสำอางพวกแบรนด์เคาน์เตอร์หรือว่าแบรนด์นอกที่ยังไม่มีเคาน์เตอร์ในไทย เว็บ strawberrynet เนี่ยเป็นเว็บขายเครื่องสำอางที่มี Office Base อยู่ในฮ่องกง และ ได้มีการจัดส่งเครื่องสำอางฟรีทั่วโลกนั่นเอง และที่สำคัญยังมีโปรโมชั่นในแต่ละเดือนคือพวกจัดเซตอะไรน่ารักน่ารักมา รวมถึงเครื่องสำอางอย่างหลายๆแบรนด์ที่ยังไม่มีในไทย มีการห่อของขวัญให้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย สมมติว่าเราอยากจะสั่งของไปส่งเพื่อนเราที่ต่างประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งในเมืองไทยด้วยกัน โดยแบรนด์นี้หาในเมืองไทยไม่ได้ หรือว่ากลัวว่าถ้าจะไปซื้อเว็บไหนแล้ว โดนหลอก เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ก็สามารถสั่งเว็บนี้ได้เพราะว่าเป็นเว็บที่ใหญ่คือเป็นเว็บเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ Official เลยคือมันไว้ใจได้วางใจได้มีการส่งของได้ ยังไงวันนี้ก็จะขอพูดสั้นๆเกี่ยวกับทาง strawberrynet แค่นี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง strawberrynet กับ ผลิตภัณฑ์บำรุงผมดีๆ ที่ส่งมาให้ใช้กันเพราะว่าเป็นแฟนของ Bed Head อยู่แล้วก็ชอบมากๆเลย ยังไงวันนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทาง strawberrynet แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ